สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองนะครับ StingyTheGame แล้ววันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Friday Night Funkin' เหมือนเดิมนะครับทุกคน วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ใน mod Rainbow Friends นะ ซึ่ง Rainbow Friends นะครับพี่เคยเล่นไปแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังผ่านด่านที่หนึ่งแล้ว แต่ว่าผ่านด่านที่สองยังไม่ได้นะทุกคนนะ ซึ่งถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูตอนที่พี่เล่น Rainbow Friends ใน Roblox นะก็สามารถไปดูกันได้เลยนะทุกคนนะพี่ได้ลงคลิปไปตั้งนานแล้วด้วยนะ โอเคนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับพี่ก็มาอยู่ใน mod Rainbow Friends ใน Friday Night Funkin' นะครับ มีทั้งหมด สอง เพลงนะครับทุกคนนะ เพลงที่ หนึ่ง Normal เพลงที่ สอง ก็คือ Easy Normal Hard นะทุกคนนะ ซึ่งก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ สอง เพลงของ mod ของ Rainbow Friends นะ ซึ่งวันนี้นะครับก็คือเราจะมาเล่นตัวละครของ Rainbow Friends ก็คือตัว Blue นั่นเองนะ หรือ King Blue นั่นเองนะ หรือเจ้าตัวสีน้ำเงินที่เป็นราชานั่นแหละทุกคนนะ ซึ่งจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะ ไปเลย โอเคนะครับ มาแล้วนะทุกคนนะ โอ้โห รู้สึกว่าจะเป็นเวอร์ชั่น สามดี นะทุกคนนะ และนี่คือ BoyFriend ในเวอร์ชั่น Roblox นะทุกคน และนี่คือเจ้า Blue ในเวอร์ชั่น สามดี นะทุกคน แต่ถ้าเพลงที่สองน่าจะเป็นเวอร์ชั่น สองดี ปกตินะ เออ โอเค BoyFriend เดี๋ยวเราเล่นกันเลยดีกว่านะ ขอมีสมาธิก่อน โอเค ตา King Blue แล้ว แต่เพลงนี้มันจะค่อนข้างยาวหน่อยนะ ไม่รู้ว่าจบหรือไม่จบนะฮะ นะฮะ เราก็ต้องเล่นต่อไปนะฮะ โอเค เจ้าบู ตานายละ เจ้าบู BoyFriend ในเวอร์ชั่น Roblox นะทุกคน ลืมบอกไปเลย เออ โอเค ยังไม่จบนะทุกคน ยังมีต่อนะ ยังมีต่อ เนี่ยทุกคน บอกแล้วยังไม่จบนะฮะ เพลงเขายาวนะทุกคน เพลงของไอ้ mod Rainbow Friends นี่แหละยาวมากทุกคน ถ้าเพลงมันหลอนจริงก็กลัวแล้วนะ เออ ตอนนี้หนึ่งพันแล้ว จะใกล้สองพันแล้ว โอเค สองพันแล้ว เรียบร้อย เล่นไปด้วยแล้วก็ฟังไปด้วยนะฮะ โอเคจะใกล้ สามพัน ละ โอ้โหโห โอเค สามพัน เรียบร้อย เฮ้ยแต่เพลงก็ยากเหมือนกันนะ ไม่ธรรมดา แต่เพลงนี้ยังไม่จบนะยังมีต่อนะทุกคน โหโหโห สี่พันแล้ว ยังไม่จบนะยังมีต่อทุกคน ยังไม่จบ นี่ไงทุกคนผมบอกแล้วนะคะยังมีต่อ โอเคตอนนี้ห้าพันละ เพลงมันจะยาวต่อไปไหนเนี่ย หกพันแล้วเรียบร้อย นี่ขนาดเพลงยังไม่จบนะคะแนนก็ไปหกร้อยละ โอ้โห โอ้ตอนนี้จะใกล้เจ็ดพันละ มาตาเรา เจ็ดพันแล้วเรียบร้อย โอเคร้องตามกันไปเลยทั้ง BoyFriend ทั้ง Blue เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะใกล้แปดพันแล้ว โอ้โห เดี๋ยวไม่ไม่กี่นาทีน่าจะจบแล้วอ่ะ โอ้โหเล่นจนเพลงแบบ เล่นจนแบบคะแนนเยอะเลยโอเคจบ ยังไม่จบยังจบแล้วด้วยทุกคนเรียบร้อยนะฮะจบเพลงที่หนึ่งไปแล้วนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเพลงที่สองกันเลยนะครับทุกคนนะน่าจะเป็นเวอร์ชั่น สอง ดีนะทุกคนไปเลยนะฮะเพลงที่สองเพลงสุดท้ายนะ โอเคนะครับทุกคนน่าจะเป็นเวอร์ชั่นสองดีแล้วนะฮะรู้สึกว่า Boyfriend กำลังแอบอยู่ในกล่องนะทุกคน เจอเจ้าคิงบูนะหรือบูนั่นแหละก็จะเรียกได้นะแต่ผมขอเรียกว่าบูแล้วกันนะทุกคนนะผมไม่เรียกคิงบูแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มเล่นเลยดีกว่านะ Boyfriend ตอนนี้แอบอยู่ในกล่องอยู่นะ ไม่ให้โดนพวก Rainbow Friends จับได้นะฮะ ลากยาว เพลงก็ไม่ได้ยากนะก็ easy นะ ตอนนี้ Boyfriend กำลังแอบอยู่ในกล่องอยู่ Boyfriend กลัวมากเลย แล้วเดี๋ยวไอ้บูมันจะร้องไหมเนี่ย ไอ้บูอ่ะไอ้บูใน Rainbow Friends จะร้องไหมเนี่ย เพลงก็ยาวอยู่นะ แต่ว่าก็ต้องเล่นต่อไปนะทุกคน โอเค เฮ้ยเฮ้ยเสียงเอฟเฟกต์หัวเราะด้วย โหมีเสียงมีเสียงเอฟเฟกต์หัวเราะด้วยนะ ของ Rainbow Friends โอเค เอาแหละตอนนี้บูร้องแล้ว โอเค ลองได้สักทีนะฮะ นึกว่าจะเงียบๆนะฮะ โอเค Boyfriend โอเค โอเคตาเรา ตอนนี้หนึ่งพันแล้ว สองพันแล้วโอเค จะใกล้แล้วจะใกล้สามพันแล้ว สามพันเรียบร้อย จะยาวกว่าเพลงที่หนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เคส เกือบเกือบสี่พันละ อีกนิดนึงก็จะสี่พันละ เคตาเราละ จะสี่พันแล้วอีกนิดนึง จะใกล้แล้ว โอเคสี่พันแล้วคะแนนของเรา โอเคผ่าน ผ่านสี่คะแนนสี่พันเออ สี่พันคะแนนละ โอเคร้องตามเลย จบยัง ตอนนี้คะแนนอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย แล้วนะ จะจบหรือจะต่อนะฮะเพลงนี้ โอเคครับจบแล้วนะครับเพลงสุดท้ายของ Rainbow Friends นะโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ